สวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าป้านานาวันนี้ผมขึ้นมาบนสวนองุ่นกับแม่ครับ วันนี้เราจะมาตัดองุ่นไปดองกันครับ แต่ก่อนจะตัดขออวดองุ่นก่อนครับ ผมปีนี้องุ่นที่สวนที่บ้านคือดกมากๆครับ ซึ่งแม่ของผมก็จะตัดองุ่นช่วงวัยนี้ไปดองทุกปีเลยครับผมก็เลยพาป้าป้านานามาชมสวนองุ่นในวันนี้ครับ วันนี้พิมพาทุกคนมาดูสวนองุ่นที่ปลูกไว้บนดาดฟ้านะคะ ทุกคน ซึ่งพิมก็จะเก็บองุ่นแบบนี้ไปดองทุกปีค่ะทุกคน ดองใส่ขวดโหลไว้หลายๆโหลไว้กิน เพราะถ้าปล่อยไว้สุกปีไหนปีไหนพิมก็กินกันไม่เคยหมดสักที มีอยู่สองต้นนี่เวลาเป็นก็เป็นเต็มต้นคือสุกเยอะมากแล้วก็คือดกด้วยนะคะ ถ้าช่วงไหนที่เรากินไม่ทันพ่อปู่กับสามีก็จะเอาไปทำไวน์ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นฝักอ่อนอยู่นะคะ อีกเดือนหน้าเขาก็จะสุกแล้ว เดี๋ยวถ้าเวลาสุกเดี๋ยวพิมจะมาทำคลิปให้ดูนะ บริเวณนี้คือมุมโปรดของพิมเลยนะ คือสวยมาก องุ่นเวลาสุกก็จะเป็นสีแดงสีม่วงนะคะ อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็นสีเขียว ก็จะเป็นระย้าออกมาแบบนี้แหละค่ะ เวลาถ่ายรูปนี่ก็คือสวยมากเลยนะ มุมโปรด เวลาเพื่อนๆมาบ้านเราก็จะชอบมาถ่ายรูปมุมนี้กันค่ะ แล้วเวลาเพื่อนๆมาบ้านพิมก็จะชอบตัดเป็นองุ่นนี่แหละค่ะ เป็นของฝากกลับไปบ้านด้วย ตัดแบ่งๆกันกินค่ะ เพราะมันเยอะมาก บางปีนี่คือแน่นเลยนะ กินยังไงก็กินไม่หมด เพราะอีกระหว่างนั้นก็จะเข้าหน้าหนาว ถ้าเราไม่รีบกินให้หมดมันก็จะร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ ส่วนวันนี้องุ่นไซส์กำลังจะพอดองเลยค่ะ ทุกคนไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะ ปีนี้ก็จะดองไว้หลายๆโหลหน่อยค่ะ เวลาเพื่อนๆมาบ้านก็จะแบ่งเพื่อนๆไปกินนะคะ แก้ง่วงได้ดีเลยแหละ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่นี่เขาปลูกองุ่นให้มันเลื้อยขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าได้ยังไง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้เราสองคนบ๊ายบายค่ะ